สวัสดีค่ะ พี่น้องชาว YouTube ทั่วโลก ทั้งยุโรปอเมริกา มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ทั้งตลอดทั้งญาติธรรมพุ่นล่ะที่ ผู้เพิ่นเคยปฏิบัติธรรมนำกัน ทุกๆปี มากินข้าวนำกันมื้อนี้ กินข้าวเฝ้าลูกคือเก่าค่ะ มื้อนี้มีน้ำยา ขนมจีนน้ำยาแล้วก็มีนึ่งปลาค่ะ อันนี้ นึ่งปลากระพง หมักเกลือ ใส่น้ำเต้า ใส่ฟักทอง แล้วก็มีดอกแคยอดแค อาหาร กินประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนมากกินผักก็สิมีหลายแต่ผัก ผลไม้ก็ชมพู่คือเก่าค่ะ มะเขือกับมะเขือในต้นคือเก่าเลยมื้อนี้ พาลูกสาวมาข้างนอกก็มากินข้าวอยู่ข้างนอกคือเก่าแหละ กินนึ่งปลานำกันเด้อค่ะ นึ่งปลากระพงมื้อนี้ หนึ่งนึ่งปลากระพงหมักเกลือแล้วก็มีขนมจีนน้ำยา น้ำยาไอ้ปลากระบอก คิดอยากกินปกติยามมื้อเช้าสิบ่ค่อยกินดอกขนมจีน แต่ว่า มื้อนี้คิดอยากกิน อยากกินกับผักสดนี่เก็บในต้นนี่ผัก ผักใบมังลักแล้วก็ใบโหระพา พาลูกสาวออกข้างนอกแต่ละมื้อก็มาสิกินนั่งกินข้าวอยู่ข้างนอกบ่ได้นั่งกินในบ้านดอก ลางคนแปลกใจ กินข้าวชอบกินกับตะเกียบค่ะ กินข้าว กินขนมจีน กินหยังก็ซ่าง กินนึ่งปลาก็ซ่าง คือมันสิบ่ได้ต้อง ไอ้ เลอะมือ เลอะปาก เป็นคนถนัดแบบนี้ นึ่งฟักทองใส่ปลากระพง ลูกสาวก็ย่างเลาะหน้าเลาะหลังอยู่นี่แหละ ถ้าแม่กินข้าว ออกมาข้างนอกแล้วชอบหลับ นั่งหลับอีกแล้ว เมื่อวานฝนตกอยู่ลาดพร้าว เป็นฟ้าสิถล่ม ทั้งฟ้าทั้งฝน ถ้าแม่นอยู่บ้านนอกก็ท่วมแล้ว มื้อวานก็แดดจั่งซี้แหล้วยามมื้อเช้า พอบ่ายมาเอาแล้ว สิบเอ็ดโมงไปเที่ยง เข้าบ่ายช่วงเย็นช่วงที่เขาเลิกงาน โอ้ย ฝน สงสารคนที่ไปทำงาน เด็กน้อยเลิกโรงเรียน นึ่งน้ำเต้าค่ะ น้ำเต้าหวานหวาน เป็นคนเน้นผัก กินผักมากกว่ากินข้าว แดดจ้า ใบโหระพา ปลูกสองปีแล้วบ่ตัดถิ้ม ยิ่งเด็ดมันยิ่งแตก ปลากระพงนึ่งหมักใส่เกลือแล้วก็มานึ่งใส่ผัก กินแต่ปลานิล ถ้าปลาทับทิมหลายก็เปลี่ยน หลับดีครับ พาออกมาข้างนอกหลับดี ออกข้างนอกก็ช่วงบ่าย มาเด้อกินข้าวเด้อค่ะ ผู้ใดสิบ่ทันกินข้าวเช้า ข้าวเช้าเราก็สิประมาณแปดโมง ทั้งน้ำยา น้ำยาปลากระบอก ทั้งแกงปลา ปลาย่าง เอามารวมใส่นำกันกับน้ำยา มากินกับนึ่งปลา หลายๆอย่าง เฮ็ดมื้อคืนนี่ล่ะค่ะ น้ำยาข้าวปุ้นกับ แกงปลา ที่ลงคลิปไปให้เนี่ย เฮ็ดแล้วเด็กน้อยบ่อยู่ บ่มีคนกินก็เลยเหลือเช้า ก็เลยมากินช่วงเช้าอีก ผักหลายๆอย่างเอามารวมกันเป็นเมนู มันก็ดีต่อสุขภาพเราล่ะ เรากินผักหลายอย่าง สำหรับผู้สูงอายุ ผู้อายุมากแล้ว ก็สิดูแลสุขภาพนิดนึง สิไปกินอาหารรสจัดแซ่บๆ คือเด็กน้อยเพิ่น อายุเพิ่นยังน้อยเพิ่นกินได้อะ จั่งเราอายุมากแล้ว เราก็กินตามอายุของเราที่สามารถกินได้ เรากินแบบคือเพิ่น เราร่างกายเราก็รับบ่ไหวคือเพิ่น เพราะว่าเราอายุมากแล้ว ผู้หญิงอายุสามสิบสี่สิบ ทุกอย่างมันเริ่มเสื่อมนะ น้ำเต้าค่ะหวานหวาน มาอีกแล้วนกเขาน้อย มาหาเลาะขอเขากิน หนูอย่าทำน้องนะลูก รอก่อน เดี๋ยวกินข้าวก่อน เดี๋ยวเอามาให้ เดินเลาะแล้ว ตัวเล็ก น่ารักมากเลยนกกระจอก เอ้ย นกเขา ขอโทษค่ะ พูดผิด นกเขา นกเขาชวา ตัวเล็กๆ น่ารัก นกเยอะ บางทีมาเจ็ดแปดตัวมาขอข้าวกิน ไปแล้ว ตกใจน้ำหวาน จบคลิปไปแค่นี้เนาะค่ะ โดนหลายเพิ่นเบิ่งเพิ่นสิรำคาญ บ่มีหยังกินแต่ข้าวเพิ่นสิว่า มารีวิวทักทายพี่น้อง แต่ละมื้อค่ะ พอให้เห็นหน้ากัน เจอหน้ากัน นอกเวลากินข้าวก็คือเวลากัน ทำการทำงานแต่ละคนก็มีภารกิจของกันและกัน เอ้ย ของตน มีเวลามาพูดคุยกันก็คือตอนเวลากินข้าว ถ้าโดนไปก็คุยกันโดนไปเพิ่นก็สิรำคาญ ก็เอาพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะ มารีวิวให้เบิ่ง มาเอิ้นกันกินข้าวนำกัน แซ่บค่ะมื้อนี้กินข้าว เทิงนึ่งปลาเทิงน้ำยาเทิงแกงปลาเอามารวม หลายๆอย่าง จบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่เขามาติดตาม บ่ถูกใจไผก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ ชีวิตบ้านๆชาวบ้านชาวนาจั่งเฮาก็สิส่ำนี้ล่ะค่ะ พอประมาณนี้ล่ะค่ะ บ่มีหยังเลิศหรูคือเพิ่นดอกค่ะ ธรรมดา ใช้ชีวิตแบบสบายสบายบ่ได้ไปขวนขวายอิหยังมากมาย อยู่แบบพอเพียงคือเพิ่นว่าล่ะค่ะ ขอบพระคุณเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตาม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ที่ได้อยู่นำกันไปโดนๆ พูดจามีหยังก็พูดจาปราศรัยกัน